โลกโซเชียลนะคะก็มีการนำเอาเอกสารรายชื่อผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะคะโดยก็พบว่าภรรยาผู้อำนวยการโรงพยาบาลแล้วก็หัวหน้าฝ่ายเภสัชได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ค่ะทางด้านเจ้าตัวก็มีการออกมาชี้แจงนะคะเสนอชื่อตามเกณฑ์ทุกประการขณะที่สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วค่ะ จากกรณีนะคะที่โลกโซเชียลได้มีการนำเอกสารรายชื่อผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะคะของโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาแชร์ต่อๆกันนะคะโดยก็ระบุข้อความว่ากรณีวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยพบว่าภรรยาของผู้อำนวยการโรงพยาบาลซึ่งเป็นสามีแล้วก็หัวหน้าฝ่ายเภสัชกรรม ได้สิทธิ์ฉีดวัคซีนด้วยนะคะทั้งที่ไม่ได้เป็นบุคลากรด่านหน้าอะไร คนในโรงพยาบาลไม่กล้าพูดอะไรเพราะเป็นครอบครัวผู้บังคับบัญชาวัคซีนหล่นหายตามทางก็คนในนี้แหละทำให้มีผู้แชร์ต่อนะคะแล้วก็แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะ
ก็พูดง่ายๆว่าไฟเซอร์เนี่ยที่รัฐบาลได้รับการจัดสรรมานะครับ ก็ส่งต่อให้กับบุคลากรด่านหน้า
ใช่ค่ะ
ได้ฉีดก่อน
ค่ะ
บุคลากรด่านหน้าก็คือแพทย์พยาบาล นะฮะเจ้าหน้าที่ที่ดูแลผู้ป่วยโควิด -19 เนี่ยนะครับแต่ในเคสของโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติเนี่ย
ค่ะ
ภรรยาของผอ.โรงพยาบาล
ค่ะ
แล้วก็สามีของหัวหน้าฝ่ายเภสัชกรรม
อืม
ซึ่ง ก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับด่านหน้าแต่อย่างใดเนี่ยได้ฉีดไฟเซอร์ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้ไปสอบถามกับทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติครับชื่อนายแพทย์แชมป์ สุทธิศรีศิลป์ ก็ได้ให้ข้อมูลนะฮะท่านก็มาพร้อมกับคณะผู้บริหารของโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติรวมไปถึงหัวหน้ากลุ่มงานเภสัชกรรม ก็คือคุณปานิสราปัทยาวิทย์ นะฮะทั้งสองท่านก็ตกเป็นข่าวในโลกโซเชียลนะฮะก็คือตัวท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติแล้วก็หัวหน้ากลุ่มงานเภสัชกรรม ทั้งสองก็ได้นำเอกสารหลักฐานรายชื่อบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่เสนอไปให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจารณาจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์มาให้ฉีด นะครับมายืนยัน กับสื่อมวลชนถึงความโปร่งใส
ค่ะทางนี้ค่ะทางนายแพทย์แชมป์สุทธิศรีศิลป์นะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติก็กล่าวว่าภายหลังจากที่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้แจ้งมาที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติให้ทำการสำรวจบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่รับผิดชอบทั้งบุคลากรของโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติบุคลากรในรพ.สต.คลินิกเอกชนและสถานประกอบการที่เกี่ยวกับทางการแพทย์นะคะว่ามีผู้ประสงค์ที่จะฉีดวัคซีนไฟเซอร์จำนวนกี่รายซึ่งทางโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติก็ได้ทำการสำรวจแล้วก็ได้รายชื่อผู้ที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนนี้นะคะจำนวน 138 คนแบ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ 135 คนและก็มีบุคลากรทางการแพทย์ในคลินิกเอกชนอีกจำนวน 3 คนค่ะ
135 คนไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ค่ะ
แต่บุคลากรทางการแพทย์ในคลินิกเอกชนเนี่ยมีเพิ่มมา 3 คน
ค่ะ
นะครับ ซึ่งในจำนวนนี้ก็มีเภสัชกร ในร้านขายยาเอกชน ซึ่งเป็นสามีของ หัวหน้ากลุ่มงานเภสัชกรรมของโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรตินะครับ แล้วก็ยังมีภรรยาของท่านผอ.โรงพยาบาล นะฮะซึ่งภรรยาของท่านผอ.โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรตินั้นทำงานอยู่ในคลินิกเอกชน รวมอยู่ด้วยนะ หลังจากนั้นเนี่ยทางโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติเนี่ยก็ได้ส่งรายชื่อนะครับก็คือ135บวกกับ
ค่ะ
3นะครับ ส่งรายชื่อไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพื่อพิจารณาจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์มาให้นะครับ ซึ่งต่อมาทางสสจ.เนี่ยก็ได้จัดสรรวัคซีนไฟเซอร์มาให้โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติเนี่ยนะครับ144 โดส นะ144 โดสฮะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นการได้มาเกิน 6 โดสจากจำนวนที่เสนอชื่อไป
ดังนั้นนะคะทางโรงพยาบาลค่ะจึงได้นำวัคซีนที่เกินเนี่ยไปฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลที่กำลังตั้งครรภ์จำนวน
นะ
2 ราย บุคลากรที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนใดๆเลยอีกจำนวน 3 ราย และบุคลากรที่จองวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่ 3 แต่ยังไม่ได้ฉีดอีก 1 ราย เนื่องจากว่าต้องไปดูแลใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด -19 จึงจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันไว้ก่อนค่ะ
คุณหมอแชมป์นะฮะซึ่งเป็นผอ.โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติเนี่ยท่านก็บอกนะครับว่า ท่านก็ยืนยันนะฮะว่า ได้ทำการสำรวจบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าตามเกณฑ์ที่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาได้กำชับไว้
ค่ะ
นะฮะ ตามเกณฑ์ดังกล่าวเนี่ยทุกประการ และก็ได้รับการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์มาให้นะฮะตามที่เสนอชื่อไปทุกราย ส่วนวัคซีนที่ได้รับการจัดสรรเกินมาก็พิจารณาฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าตามความเหมาะสมทุกราย จึงไม่ได้ไปเบียดเบียนวัคซีนของบุคลากรทางการแพทย์รายอื่นแต่อย่างใด
ส่วนบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติขณะนี้นะคะมีทั้งหมดจำนวน 185 คน ซึ่งได้ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มไปเกือบทุกคนแล้ว เหลือเพียง 5 คนค่ะที่รอฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มนะคะในวันที่ 20 สิงหาคม 2564 ขณะเดียวกันทางโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติก็มีผู้ป่วยโควิด -19 อยู่ในการดูแล 30 คน แล้วก็มีมาเพิ่มอย่างต่อเนื่องดังนั้นบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเหน็ดเหนื่อยและเสี่ยงอันตรายมาก จึงอยากจะให้กำลังใจทุกคนปฏิบัติหน้าที่กันอย่างสุดความสามารถ และก็วอนสังคมอย่าได้นำเรื่องเท็จมาโจมตีกันจนเสียขวัญกำลังใจในช่วงสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ค่ะ
คือคุณผู้ชมมีอยู่2กลุ่ม2ประเด็นนะฮะคุณผู้ชมก็คือที่เกิดขึ้นในเคสนี้ก็คือ กลุ่ม บุคลากรด่านหน้าซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะในที่นี้ก็คือบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรตินะครับ กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มผู้ที่ทำงานในคลินิกเอกชน
ค่ะ
นะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่2ซึ่ง ก็เป็นที่มาที่ไปที่มีการโพสต์ ในโลกออนไลน์นะฮะ โพสต์ในทำนองที่ตั้งข้อสังเกตว่าบุคลากรที่อยู่ในคลินิกเอกชนซึ่งประจวบเหมาะว่าไปเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับผอ.โรงพยาบาลกับหัวหน้าแผนกเภสัชกรรม
ค่ะ
ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตในโลกออนไลน์ว่า บุคลากรทางด้านที่ทำงานในคลินิกเอกชนเนี่ย ได้ รับโอกาสในการฉีดวัคซีนไฟเซอร์
อืม
นะ อันนี้คือประเด็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์
ค่ะ
ซึ่งในเรื่องนี้โอเคแหละคุณผู้ชมบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐของโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติเนี่ยได้ฉีดก็เป็นไปตามเกณฑ์ แต่ประเด็นที่สังคมตั้งข้อสังเกตว่า บุคลากรที่อยู่ในคลินิกเอกชนหรือผู้ที่อยู่ในร้านขายยาเอกชนเนี่ยทำไมได้ฉีด
อืมอืมค่ะ
เรื่องนี้มีคำตอบนะฮะ นายแพทย์นรินทร์รัตน์พิทยาคามินนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย ได้พูดถึงเรื่องนี้ฮะว่าประเด็นของโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติเนี่ยทางคุณหมอนรินทร์รัตน์เนี่ยอาจารย์หมอเพิ่งได้รับทราบเรื่อง ซึ่งขณะนี้เนี่ยได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วนะฮะ อาจารย์หมอนรินทร์รัตน์เนี่ยท่านบอกนะฮะว่าตามหลักเกณฑ์พิจารณาจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์นั้นเนี่ย ทางสสจ.จังหวัดเนี่ยนะฮะสาธารณสุขจังหวัดเนี่ย ย้ำ ว่าต้องจัดสรรให้บุคลากรฟังให้ดีๆครับคุณผู้ชม สาธารณสุขจังหวัดได้ย้ำว่าต้องจัดสรรให้บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าก่อน ด่านหน้าก่อนนะฮะ โคราชของเรามีกี่คน
ค่ะ
ก็ให้เขาก่อน
ค่ะ
บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า
อืม
นะฮะ อาจารย์หมอนรินทร์รัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านพูดถึงว่า ส่วนบุคลากรที่อยู่ในคลินิกเอกชน ตอนนี้มีเรื่องขอเข้ามาเป็นจำนวนมาก นะครับดังนั้นหากมีวัคซีนเพียงพอ ก็อาจจะพิจารณาให้ในล็อตที่2ฮะ
อืม
พูดง่ายๆก็คือว่าล็อตแรกของไฟเซอร์ขอให้บุคลากรด่านหน้าก่อน
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยบุคลากร ทางการแพทย์ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย
ค่ะ
ที่ไปเกี่ยวข้องกับ การช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด ส่วนบุคลากรที่ทำงานในคลินิกเอกชน
อืม
อาจารย์หมอนรินทร์รัตน์ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะแต่ขอบอกว่า มีคนมาขอเยอะงั้นก็เอาไว้ล็อต2แล้วกัน
อืม ค่ะ
ล็อตแรกเนี่ยขอให้ กลุ่มด่านหน้าก่อน
ด่านหน้าก่อนค่ะ
นะ นายแพทย์นรินทร์รัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านก็บอกอีกนะฮะว่าในกรณีดังกล่าวเนี่ยต้องรอให้ผอ.โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติชี้แจงก่อนว่า มีความจำเป็นมากน้อยเพียงใดที่จะนำวัคซีนไฟเซอร์ไปฉีดให้กับบุคลากรในโรงพยาบาล มีความจำเป็นมากน้อยเพียงใดที่ผอ.โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติเนี่ย นำวัคซีนไฟเซอร์ไปฉีดให้กับบุคลากรในคลินิกเอกชน
อืม
ตอนนี้ นายแพทย์นรินทร์รัตน์กำลังรอคำชี้แจงจากผอ.โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติก่อน
ค่ะ
ซึ่ง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็ยังบอกอีกว่าหากพบว่ามีเหตุผลไม่เพียงพอหากพบว่ามีเหตุผลไม่เพียงพอแสดงว่าถ้าคุณหมอผอ.โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติมีเหตุผลเพียงพอก็โอเคก็ว่ากันไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าคุณหมอผอ.โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ มีเหตุผลไม่เพียงพอนะ อันนี้คือคำพูดของนายแพทย์นรินทร์รัตน์เลยนะฮะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบอกว่าจะต้องถูกดำเนินการเอาผิดทางวินัยต่อไปฮะ
อืม
คำถามที่สังคมเขาถามไปยังผอ.โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติก็คือมีความจำเป็นมากน้อยเพียงใดที่ไปฉีดให้กับบุคลากรในคลินิกเอกชน
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่า
ค่ะ
คุณผู้ชมหลายท่านผมเชื่อว่าติดตามการถ่ายทอดสดหรือไลฟ์สดของหมอเจต
ค่ะ
ของโรงพยาบาล มหาราชหมอเจตพูดอยู่บ่อยครั้งว่าไฟเซอร์มาที่โคราชเนี่ย
อืม
โรงพยาบาล ไฟเซอร์ที่รับการจัดสรรจากรัฐบาลเนี่ยมาที่โคราชเนี่ย ไม่เพียงพอกับบุคลากรด่านหน้า
อืม
บุคลากรด่านหน้าเนี่ย ในโคราชเนี่ยเป็นแสน แต่ไฟเซอร์มาที่โคราชเนี่ยหลักหมื่น แค่นี้ก็ไม่เพียงพอแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นมีความจำเป็นมากน้อยเพียงใดที่จะเอาสิ่งที่มันจำกัด ไปฉีดให้กับบุคคลที่ ไม่ใช่บุคลากรด่านหน้า
ค่ะ
เขาเรียกว่าเรียงลำดับความสำคัญ
อืมก็ต้องรอฟังคำชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ